귀요미 귀 귀요미 초코머핀 한 조각 시켜놓고
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีกันนะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยเถอะ หนึ่ง ดินน้ำมันคละสี สอง กระดาษ สาม สิ่งของที่เป็นของแข็งสองชิ้น วิธีทำการทดลอง หนึ่ง ปั้นดินน้ำมันให้เป็นแผ่นคละสี โดยสอดกระดาษไว้ตรงกลาง แบบนี้ จากนั้นนำของแข็งมาประกบทั้งสองข้างของดินน้ำมัน สุดท้ายค่อยๆออกแรงดันให้ของแข็งเข้ามาชนกันตรงกลาง สังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับดินน้ำมันของเรา